ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญนะคะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอต้อนรับคุณอาลีพักพงษ์พันชัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณตาอาลีนะคะคุณตาอาลีตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะคุณตา
ครับ เก้าสิบเลยครับ
เก้าสิบแล้วแต่ตอนนี้ยังดูแข็งแรงอยู่เลย ใช่ไหมคะเห็นบอกออกกำลังกาย
ครับ
ทุกวันเลย
ว่า
นะคะออกกำลังกายอะไรบ้างเอ่ย
ตอนนี้ก็ ขี่จักรยานอยู่ที่แล้วก็เดินสายพานบ้างนะ
ปั่นจักรยานเดินสายพานใช่ไหมคะก็ แข็งแรงปกติแต่มีโรคหนึ่งที่คุณอาต้องมารับการรักษาคุณหมอแบงค์
ครับ ครับ
นั่นก็คือโรคของนิ้วล็อก
ครับ
ใช่ไหมคะเป็นยังไงคะอาการของคุณตาอาลีโรคของนิ้วล็อกนี่มันมีอาการมายังไงบ้างคะ
เวลาอ่านหนังสือนะฮะ
ค่ะ
นานๆสักสิบห้านาทีมันจะล็อกเลยนะ
เป็นยังไงคะคุณอาสมมติจับหนังสืออ่านอยู่ ก็จะเกิดอาการ
ครับ
ล็อกเลยที่นิ้ว
ล็อก นิ้วโป้งสองสองสองนิ้วเนี่ย
อืมแล้วคุณตาทำยังไงเอ่ยพอเกิดอาการนั้น
นิ้ว ข้างขวาข้างชั่วก็ออกมาได้เอง
ค่ะ
แต่ข้างซ้ายเนี่ยไม่ไหวต้องใช้ ดึงงัด
ต้องงัดออกมาเลย
คือคือ
สิบถึงสิบห้านาทีด้วย
คือมันจะยึดอย่างเงี้ยคุณส้ม
ครับมันล็อกนี่
อืม
แล้วแล้วพอมันอย่างเงี้ยมันคาไว้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ดึงไม่ได้เขาต้องช่วยงัดอย่างเงี้ย
ต้อง
อืม
ขึ้นมา
เพราะว่ามันเราไม่สามารถที่จะใช้กล้ามเนื้อของเรางัดมันออกมาได้นั่นเอง
นิ้วมันเหมือนติดเหมือนถูกฟรีซ
ครับครับ
ไว้ในช่องฟรีซอะ
พยายามก็ไม่ได้พยายามให้ออกไม่ไม่ไม่ออก
เกิดอาการอย่างนี้นานหรือยังคะคุณตาเลยค่ะ
ครับ สักสองเดือนสองเดือน
สองเดือน แล้วทำยังไงคะมีได้ปรึกษาแพทย์เอ่อแผนปัจจุบันหรือว่ามีการปรึกษา กับ ทางญาติหรือเปล่าคะว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีเกี่ยวกับอาการนี้
ก็ ก็ปรึกษากับ
ค่ะ
หมอนะฮะเพราะญาติเป็นหมออยู่
อืม
ก็เขาแนะนำว่าให้ไปผ่า ไอ เอ็น เกี่ยวกับ เอ็น อะไรเนี่ย
ค่ะถึงกับต้องผ่าเลยเหรอคะอาการนิ้วล็อกเพราะสังเกตแล้วส่วน
ต้องผ่าต้องผ่าเขาบอกต้องผ่า
ต้องผ่าเลยทำไมถึงต้องผ่าคะตอนนั้นเขาให้เหตุผลว่าอะไรเอ่ย
ก็ ก็เอ็นมันพังผืดอะไรไม่รู้ยึดอยู่
เออพังผืดติด
อืม
คือคือคืออย่างนี้ครับคุณส้มคุณผู้ชม
ค่ะ
นิ้วล็อกเนี่ยรักษาแบบฝรั่งจะมีสองแบบจริงๆแบบแรกก็คืออย่าไปเรียกว่ารักษาเลยแบบแรกคือกินยาคลายกล้ามเนื้อคือระงับอาการ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ไม่ให้ปวดแค่นั้นเองถามว่าเส้นเอ็นที่มันยึดอยู่ทำให้นิ้วล็อกเนี่ยยังอยู่ไหมก็อยู่เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างที่สองของแบบฝรั่งคือเขาจะกรีดลงไปแล้วก็เอามีดเนี่ยไปเลาะเอาเป็นตะขอเนี่ยไปเลาะตัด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 ไอ้ที่พังผืดเนี่ย เสร็จแล้วก็ปิดปรากฏว่ามันก็มันก็ดีขึ้นแหละ
มันก็ดีขึ้นหาย
แต่ว่าประเด็นอยู่ที่ว่า อย่าลืมว่าคุณส้ม
ค่ะ
พังผืดเนี่ยเกิดจากเลือดระบบเลือดที่มันไหลเวียนผิดปกติ
อืม
นี่มันแค่ไปเลาะเฉยๆแต่ไม่ได้แก้ระบบไหลเวียนเลือดเลย
ค่ะ อ๋อ
ดังนั้นสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้ไอ้พังผืดจะค่อยๆก่อตัวขึ้นอีกติดอีก
ค่ะ
ผมเคยเจอคุณส้ม
ค่ะ
คนหนึ่งผ่าไปห้ารอบ <laughs> ผ่าแล้วผ่าอีก
อย่างนี้ก็เหมือนเราเจ็บตัวฟรีหรือเปล่าคะคุณหมอ
ครับใช่แต่คราวนี้วิธีของแผนจีนก็จะกลับกัน
ค่ะ
ก็คือว่าเขาจะไปแก้ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยให้ไหลเวียนได้ดี
ค่ะ
นะครับคราวนี้เวลารักษาก็ต้องดูว่ามันมันเป็นตรงไหน
ค่ะ
บางคนจากเลือดไหลเวียนไม่ไม่ดีจากเลือดน้อย
ค่ะ
บางคนจากเลือดมันเหนียวเยอะเช่นบางคนมีไขมันสูงเบาหวาน
ค่ะ
นะครับหรือว่ายูริกเนี่ยพวกเนี้ยก็จะทำให้ล็อกได้
ค่ะ
นะฮะหรือบางคนมีสองอย่างเลย ก็ต้องไปแก้ทั้งสองอย่างเลย
ค่ะ โอ้ถ้าใครแบบ ผ่าไปก็คืออาจจะต้องหลายครั้งอย่างที่คุณหมอว่าถึงประมาณห้าครั้งเลยทีเดียวทำไมคุณตาถึงตัดสินใจที่จะไม่ผ่าคะตอนนั้นได้มีการอ่าศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะว่าถ้าผ่าแล้วเป็นยังไงหรือว่าเอ๊ะเราลองหาวิธีอื่นดูก่อนดีกว่า
คือผมก็สนใจแบบจีนนี่นะ
ค่ะ
เขารู้สึกว่ามันดีมีมาเป็นพันปีนะต้องดี <laughs> ก็ลองดู
ค่ะแล้วทำไมถึงเลือกที่จะมาหาคุณหมอแบงค์ของเราคะ
ก็ผมเจอในรายการทีวีเนี่ย
ค่ะ
ก็ลองดู
ก็เห็นคุณหมอแบงค์ได้ไปให้สัมภาษณ์ใช่ไหมคะเกี่ยวกับการรักษาโรค
ครับ ครับรักษาโรค
โดยการใช้สมุนไพรจีนแล้วก็การฝังเข็มนั่นเอง
ใช่ใช่ครับ
ตอนแรกเลยที่มาหาคุณหมอแบงค์ตอนนั้นอาการ เป็นมาสองเดือนแล้วใช่ไหมคะอาการเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าคะ
ครับ มันก็เริ่มหนักขึ้นนะฮะ
อืมก็คือล็อกบางทีล็อกนานด้วยใช่ไหมคะนานที่สุดกี่นาทีคะคุณตา
นานเลย ผมว่าสองสามนาที
สองสามนาทีก็เลยตัดสินใจ
แล้วมันรำคาญด้วย
ค่ะ
แล้วมันเจ็บด้วย
อืม ปกติอาการนิ้วล็อกก็คือ
เจ็บเนี่ยคล้ายๆเป็น
มีเจ็บด้วย
ใช่มันล็อก
เส้นอะไรไม่รู้
ใช่ไหมคะ
เพราะว่าพอมันยึดเสร็จเนี่ยเลือดไหลเวียนเข้าไม่ได้ไง
ค่ะ อ๋อ
เอานานๆนานๆนานๆก็เจ็บ
ค่ะ
ถูกไหม
คุณตาอาลีคะนอกจากอาการนิ้วล็อกที่คุณตาเป็นประจำแล้วเนี่ยเกือบสองเดือนมีอาการอื่นๆที่คุณตาเป็นอีกหรือเปล่าคะ
ก็มี ต้นต้นขานี่นะมัน
อืมเป็นยังไงคะ
ตึงหมดเส้นมันอะไรไปไงมัน
อืม
นั่งนานๆพอยืนขึ้นมามันก็เป็น
ค่ะ
พอเดินสักครู่ก็หาย
อ๋อมีอาการคล้ายๆกันเหมือนแบบเส้นตึงมันก็
เส้นตึง
เหมือนกับ อ่ามีตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะเกิดอาการนิ้วล็อกได้เช่นกัน
คือเข้าเคยทำกายภาพก็ดีขึ้นนะแล้วก็เป็นอีกไม่ไม่กี่วันก็เป็นอีก
ค่ะ อืม อืมแล้วนอกจากนี้มีอาการอื่นๆอีกไหมคะคุณตา
ก็มีเรื่องรับยากหน่อย
อืมนอนไม่หลับนั่นเองนะคะ
รับยากนะ
คุณหมอคะอย่างนี้เกี่ยวเชื่อมโยงถึงกันไหมคะเกี่ยวกับอาการนอนไม่หลับด้วยแล้วก็อ่าตรงบริเวณต้นขานี่มีอาการตึง
จริงๆถ้ามองให้ขาดนะครับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องเดียวกันเลย ก็คือมันเกี่ยวข้องกับระบบไหลเวียนเลือด
อืม อ๋อที่คุณหมอพูดตั้งแต่แรกนั่นเองนะคะ
ครับ คราวนี้พอเราแก้ระบบไหลเวียนเลือดได้เนี่ยอาการ
ค่ะ
สามก็คือทั้งที่เรื่องนอนไม่หลับ เรื่องที่ปวดตึงต้นขาเนี่ย
อืม
แล้วก็เรื่องนิ้วล็อกเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงหน้าว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ
ยังไง
อืม ได้เลยค่ะ งั้นคุณผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะ เราจะมาทราบถึงวิธีการขั้นตอนรักษาโรคนิ้วล็อกกัน รวมถึงอาการของคุณตาว่าเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวติดตามชมได้สักครู่ค่ะ